11,900
20 บาท 20 บาทด้วยสิ
บาทวะหาร30หาร8คูณ
คูณ13
3ก่อนดิคูณ
คูณ 3
3แล้วมาคูณ13นี่ 19,900
1,936 บาท
36นี่คือเงินคุณแล้วบวกอีก370คือ8คือ1คือ8ชั่วโมงเข้าใจไหม
รอ
บวกอีก370อ่ะ
รู้ไงเป็น370 8 ชั่วโมง
ก็คือฐานเงินเดือน
970
11,920 หาร30หาร8คูณ1ชั่วโมงแล้วก็คูณ8เข้าใจไหมคือ1ชั่วโมงจะได้
อืม
8อันนี้397บาทนี่คือชั่วโมงของคุณแล้วบวกอีกอะไร
บวก1,900
1,930
2,200 2,200 2,200
2,300นะ บวกฐานเงินเดือนเดี๋ยวจะคิดให้นี่บวกฐานเงินเดือน 11920
9220 บวกค่ากะบวกค่ากะ
บวกค่ากะ
1,500
บวกเบี้ยขยัน
บวกเบี้ยขยัน500
โคตรแม่ง 16,000 อ่ะ <laughs> เหี้ย
เฮ้ยพอแล้ว
มากไปนะ ดูดิล่ะ